สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจะมาแนะนำคอร์สเรียน ReactJS Front-end Mastery นะครับผมก็เป็นคอร์สเรียนสำหรับใครที่อยากจะฝึกฝนทักษะการเขียน ReactJS นะครับบอกเลยว่าคอร์สนี้นะครับจะทำให้ทุกคนเนี่ยบรรลุเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพานะครับมาดูตัวอย่างโปรเจกต์นะครับแล้วก็สิ่งที่ทุกคนเนี่ยจะได้เรียนรู้ในคอร์สเรียนนี้กันนะครับผมโอเคนะครับก็ในคอร์สนี้เนี่ยก็คือจะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้เป็นพื้นฐานนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีเวิร์กช็อปให้ทุกคนได้ลงมือฝึกฝนในการพัฒนาเว็บไซต์ด้วย ReactJS ด้วยนะครับผมก็จะเป็นเว็บไซต์ตัวนี้เลยนะครับผมจะเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า ReactDev นะครับก็เดี๋ยวพามาดูหน้าตาคร่าวๆนะครับนี่อันนี้จะเป็นหน้า Home นะครับ นะครับถัดมาก็คือจะเป็นหน้า about นะครับผมนี่นะฮะ โอเคนะครับถัดมานะครับก็คือจะเป็นหน้า services นะครับ โอเคนะฮะ ถัดมาครับก็คือจะเป็นหน้าบล็อกนะครับหน้าบล็อกเนี่ยเราก็จะมีการดึงข้อมูลจาก API นะครับแล้วก็มาแสดงที่หน้าเว็บนะสามารถที่จะกดคลิกเข้าไปเพื่ออ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับกด go back กลับมาได้นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีนะครับฟีเจอร์ในการโหลด ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยเป็นปุ่มโหลด more นะครับก็สามารถกดคลิกปุ๊บแล้วก็โหลดข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นหน้า contact นะครับซึ่งหน้า contact เนี่ยก็จะเป็นฟอร์มนะครับที่เราจะมีการใช้ ReactJS ในการตรวจสอบฟอร์มด้วยนะครับอย่างเช่นกรณีถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พิมพ์ข้อมูลอะไรมากด submit ปุ๊บเห็นไหมก็จะมีการขึ้นแจ้งเตือนว่าต้องใส่ข้อมูลแบบนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็เราจะมีฟีเจอร์ตัวนี้ด้วยนะครับก็คือการทำ toggle dark light mode แบบนี้ นี่นะครับ เห็นไหมนะครับเวลาที่เรา refresh เนี่ย ก็จะมีการเก็บค่าตัวสถานะของ dark mode หรือว่า light mode ด้วยนะครับผมนี่นะฮะโอเคนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการทำ responsive นะก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำนะครับเว็บไซต์ให้มันมีการรองรับในขนาดหน้าจอทุกขนาดด้วยนะครับนี่เห็นไหมถ้าเกิดเราเข้ามาในขนาดหน้าจอเล็กก็จะแสดงผลได้สวยงามนะครับ โอเคนะครับผมนี่เลยนะฮะทีนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะมีเป็นตัว design file นะครับให้ทุกคนเนี่ยสามารถดาวน์โหลดแล้วก็เอาไปใช้ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นของ Figma นะตรงนี้นะครับก็จะมีนี่ดีไซน์หลักๆประมาณ 6 หน้านะครับโอเคนะแต่จริงๆเนี่ยทุกคนก็สามารถดูตามแล้วก็ฝึกเขียนไปพร้อมๆกับผมได้นะครับแต่ว่าก็เผื่อใครที่อยากจะได้ตัวเทมเพลตตัวเนี้ยก็ผมจะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดด้วยนะครับผมก็สามารถใช้ในการดูเนี่ยอย่างเช่นแบบดูพวกสีนะครับดูพวกสีพวก space อะไรต่างๆนะสมมุติว่าบางคนอาจจะวัด space อะไรพวกเนี้ยนะครับก็สามารถที่จะเอาไว้ดูได้นะครับผมนี่นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับเทมเพลตดีไซน์ตัวนี้นะครับผม ทีนี้นะครับจะพามาดูนะครับเป็นโค้ดตัวอย่างเบื้องต้นนะครับที่จะพาทุกคนเนี่ยมาลงมือทำกันสำหรับเวิร์กช็อปตัวนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งนี่หลักๆก็จะมีหน้านะครับ Home About Blog Contact Post Services นะครับผมโอเคนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างๆ แล้วก็ในส่วนของตัว CSS Framework นะในคอร์สเนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาใช้เป็น Tailwind CSS นะครับ เพราะว่าก็แน่นอนยุคนี้ Tailwind CSS เนี่ยเป็น CSS Framework ที่ยอดนิยมที่สุดนะฮะ หลายๆ คนก็นิยมใช้ในการเอามาพัฒนาเว็บไซต์เว็บแอปพลิเคชันกัน เพราะว่าด้วยความที่มันยืดหยุ่นแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับก็จะใช้เป็น Tailwind เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้า Home นะครับทีนี้ถัดมาครับก็คือจะเป็นหน้า About นะครับนี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคนะ ทีเนี้ยในส่วนของรูปภาพเนี่ยจริงๆ ผมจะมีตัวเป็น Project Starter นะครับให้ทุกคนเนี่ยสามารถดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งพร้อมที่จะทำเวิร์กช็อปตัวนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็น React Dev Starter นะครับ ซึ่งจะเป็น GitHub ที่จะให้ทุกคนดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเริ่มทำโปรเจกต์ได้เลยนะครับ ก็จะมีรูปภาพอะไรต่างๆ ที่ผมเนี่ยดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาเซฟจากตัวดีไซน์ตัวนี้นะครับผม โอเคนะฮะ อ่ะนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อนะ ก็คือเนี่ยถัดจากหน้า about ก็จะมีหน้าอย่างเช่นหน้า services นะครับหน้า services นะฮะ หน้า blog นะครับผมซึ่งหน้า blog เนี่ยก็จะมีการใช้เป็น hooks ต่างๆนะครับ อย่างเช่น use state use effect นะครับ มีการใช้เป็น Axios นะฮะ ซึ่งก็เป็น library ในการยิง request นะครับ เพื่อขอข้อมูลจาก API นะครับ แล้วก็เราจะมีการใช้เป็น React Router DOM นะครับ ในการที่เราจะ navigate หรือว่าเปลี่ยนไปหน้าต่างๆนะครับผม โอเคนะครับนี่ทุกคนก็จะได้เรียนรู้นะว่าเราจะใช้ hook ต่างๆยังไงนะครับ อย่างเช่น use state นะครับการใช้ use effect ใช้ยังไงอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับถัดจากหน้าบล็อกก็จะมีหน้า post นะหน้า post เนี่ยก็จะมีการใช้ hook พวกนี้นะ อย่างเช่น use params นะครับในการดึงค่าจาก URL มานะครับ อย่างเช่นเราดึงค่า ID มา แล้วก็เอาไป query ข้อมูลหรือว่าเอาไปดึงข้อมูลจาก API นะครับ เพื่อที่เราจะได้โพสต์ที่ตรงตาม ID ตัวนั้นใช่ไหมนะครับผมก็จะเป็นโพสต์เดี่ยวๆ ที่เราจะดึงข้อมูลมาสำหรับแสดงที่หน้าโพสต์นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับหน้าสุดท้ายก็คือจะเป็นหน้า contact ซึ่งหน้า contact เนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้การใช้อย่างเช่น use ref นะครับในการเข้าถึงตัว DOM element เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ไปจัดการ element ที่อยู่บนหน้าเว็บได้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยเราก็จะมีการเข้าถึง element พวก input พวกเนี้ยเพื่อที่เราจะเอาไปตรวจสอบข้อมูลว่ามีการพิมพ์ข้อมูลพิมพ์ค่าอะไรมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าไม่มีเนี่ยเราก็จะให้มันแจ้งว่าเออไม่ได้มีการพิมพ์ค่าอะไรมานะครับนี่ก็จะมีการใช้แบบ use ref ในการเข้าถึง element พวกนี้ได้นะครับผมโอเคนะฮะทีเนี้ยก็จะมีการใช้เป็น context API ด้วยนะครับซึ่งก็ จะเป็น hook ที่เราเนี่ยสามารถเอาไว้ส่งค่าไปให้กับ component ต่างๆ ได้โดยที่เราไม่ต้องส่งผ่านทาง props นะครับ ก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของ props drilling ได้นะครับผม หรือว่าก็คือการส่งค่าผ่านทาง prop หลายๆ ชั้นนะครับผม ก็ตรงเนี้ยเราจะเอา context API เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการทำเป็น feature toggle dark light mode นะครับผม โอเคนะครับ นี่นะฮะเราก็จะมีการเนี่ยดึงค่าจากตัว context มานะครับ แล้วก็เอามาใช้งานเห็นไหมนะครับว่าเราก็สามารถเรียกใช้แบบนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องส่งผ่านทาง props นะครับ โอเค ที่แน่ในส่วนของ nav bar นะครับนี่เราก็จะมีการใช้เป็นตัว React Router DOM นะเห็นไหมในการลิงก์หรือว่า navigate ไปที่หน้าต่างๆนะครับผมก็จะใช้เป็น React Router DOM ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีการใช้แบบไอคอนนะจาก React Icons นะครับผมซึ่งก็เป็น library ตัวหนึ่งที่นิยมมากในการใช้งานไอคอนใน React.js นะครับผมโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเวิร์กช็อปที่จะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำในคอร์สเรียนนี้นะครับผมก็บอกเลยว่าหลังจากที่ทุกคนนะครับเรียนคอร์สนี้จบแล้วเนี่ยก็จะเข้าใจเลยว่าเราจะใช้ ReactJS เนี่ยในการพัฒนาเว็บไซต์ยังไงนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะลงทะเบียนเรียนในคอร์สนี้นะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์ milerdevpro.com ได้เลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนใจลงทะเบียนเรียนในคอร์สเรียนนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันในคอร์สเรียนครับผม สวัสดีครับ